แกงบวชมันหม้อนะคะ นี่กะทิกะทิกล่องนะ กะทิกล่องที่เราใช้คือเราใช้ทุกยี่ห้อนะ มียี่ห้อไหนก็ใช้หมดอะ นี่นะคะ แกงบวชมันหม้อ ถ้าไม่พอเราก็มียี่ห้ออื่นอีก เราก็ซื้อมาทั้งสองอย่างนะ ถ้าใครจะช่วยสนับสนุนนะกะทินะ ได้เลยนะคะ รอการสนับสนุนอยู่นะคะกะทิ แกงบวชมันหม้อเนาะ เราใส่น้ำตาลปี๊บไปแล้วนะนี่ก็เพิ่มน้ำตาลทรายไปหน่อยเพื่อตัดรสชาติ นะคะให้หวานขึ้นมานิด ใส่เกลือไปหน่อยนะคะ เพื่อ ตัดรสชาตินะคะ ใส่เกลือไปแล้วเพื่อตัดรสชาติเรามาลงมาดูความอร่อยกันนี่นะคะ ตั้งให้เดือดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะปรับ ไฟให้อ่อนแบบนี้ไว้เรื่อยๆสักพักหนึ่งก่อน